ขอนำทุกท่านไปชมแสงสว่างที่ส่องผ่านใบไม้ ด้วยการใช้แสงยิงผ่านด้านหลังของใบไม้นะครับ ถือว่าเป็น ผลงานศิลปะ ที่สร้างขึ้นโดยธรรมชาติ ปกติแล้วเราจะ มองต้นไม้ผ่านหน้าใบในตอนกลางวันนะครับ แต่ในยามค่ำคืน ก็มักจะไม่ค่อยมีใคร มาส่องต้นไม้ในตอนกลางคืนสักเท่าไหร่นะครับ วันนี้ผมก็นำแสงไฟ ลองยิงผ่านหลังใบไม้นะครับในตอนกลางคืน ตั้งใจให้เห็นโครงกระดูกนะครับว่ามีความสวยงามและเห็นเด่นชัดขึ้นเมื่อ สิ่งรอบตัวรอบๆเรามืดมนลงนะครับ ยิ่งเป็นใบอ่อนนะครับ เราจะเห็นความงามของใบไม้ชัดเจนขึ้นนะครับ สีสันสวยงาม ดูเส้นโครงกระดูกใบของเจ้าแม็กซิมัมนะครับ มีความสวยงามนะครับ ใช้แสงไฟที่มีความสว่างสูง ครับขนาดใบแตกต่างกัน ผมก็คัดเลือกนะครับว่า เอาใบไม้อะไรมาให้ทุกคนได้รับชม ก็เป็นต้นที่เดินไปไม่ลำบากในยามค่ำคืนนะครับ สังเกตได้ว่าโครงกระดูกของแม็กซิมัมนะครับ จะมี ร่างของเส้นกระดูกย่อยๆนะครับ สานกันอย่างสวยงามทีเดียว ยิ่งใบที่มีขนาดความกว้างของใบใหญ่ เส้นกระดูกกลางใบก็จะใหญ่ จะเห็นว่า เส้นรองเส้นย่อยๆเนี่ยครับ ละเอียด แล้วก็ สานตัวกันกลายเป็นใบที่ขนาดใหญ่ทำให้ใบมีความหนาและแข็งแรงมากครับ นะครับ ก็ถือว่าเป็นความงามของใบไม้ที่บางคนอาจจะไม่ได้ทันสังเกต ความจริงก็ส่องกลางวันก็ได้นะครับ แต่กลางคืนจะเห็น ชัดเจนนี่เป็นของมอนสเตอร่าเดลิซิโอซาหรือมอนไจแอนนะครับ ที่มีขนาดใบเป็นฉลุเยอะทีเดียวต้นนี้นะครับ ยิ่งใครได้ไซส์ขนาดใหญ่เราก็จะเห็นอารูมากขึ้น อันนี้เป็นโคโลคาเซียเลมอนลามเกโก้นะครับ สังเกตได้ว่าลายด่างเหลืองของเขาผสมผสานคละเคล้าอย่างสวยงามนะครับ สะดุดตา ส่วนใบนี้เป็นกอริโอซัมก้านกลมนะครับ เป็นตัวซีบราที่ผมได้มาในชื่อนี้นะครับ อาจจะพัฒนาเป็นมัลติ หรืออะไรก็ตามแต่ในอนาคต นี่เป็นตัวใบอ่อนที่มีเส้นกระดูกใบชมพูหวานมากนะครับ มีเส้นรองยิบยับ ย่อยๆ ใบถัดมาเป็นกอริโอซัมฟอร์มริกาเล่หรือริเกล จะมีแสงสว่างรอบกระดูกใบ ใบถัดมาเป็น Philodendron พาตาซานัมซิลเวอร์สังเกตได้ว่าตัวรอนใบจะเป็นคลื่น ค่อนข้างถี่ยิบทีเดียวนะครับสำหรับพาตาซานัมซิลเวอร์ใบนี้ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงปั้นร่างให้มีขนาดใหญ่ยิ่งขึ้นครับ สำหรับแอนเทเรียมพาพิริลามินัมไฮบริดตัวนี้ มีส่วนโค้งส่วนเว้ามีเส้นสายล่องลึกของโครงกระดูกใบที่คล้ายแมงมุมทีเดียว น่าสนใจมาก อันนี้เป็น Philodendron ดีนแมคโดเวล เจ้าตัวนี้ก็มีใบอ่อนที่กลมมนนะครับ ก็มีลอนใบที่ลึกเช่นเดียวกัน อีกหนึ่งใบเป็นใบที่แก่แล้วนะครับ ใบนี้ก็มีสีสันที่ต่างจากใบอ่อนๆ เวลาเราแสงไฟส่อง เจ้าตัวนี้เป็น SP โคลัมเบียครับ ผมก็ยังชื่นชอบ ทั้งในช่วงของหน้าใบและหลังใบ มีความลงตัวและสวยงามทีเดียวสำหรับ SP โคลัมเบีย สำหรับใบนี้เป็น Philodendron Splendid เป็นไม้ลูกผสมระหว่างมาเลโนกับอาวาลูคุซัมถือว่ามีหน้าใบที่สวยงามเลี้ยงง่ายกว่าตัวเวอรู ส่วนใบนี้นะครับผมยังไม่เฉลยนะครับว่าคือ ใบไม้ของชนิดใดให้รอติดตามกันในตอนถัดๆไป อยู่ในช่วงปั้นร่างปั้นฟอร์มให้มีขนาดใหญ่ เวลาเราดูหน้าใบจะไม่เห็นกระดูกหลักนะครับ แต่เราต้องใช้ไฟส่องด้านหลัง จะเห็นว่าเขามีโครงกระดูกหลักประมาณ 7 คู่นะครับ ถ้ากลางวันเราจะไม่เห็น อันนี้เป็น Philodendron ชาโลนิเย่หรือชาโลนิเย่ ที่ทุกคน อยากจะได้เพราะว่ามี โครงกระดูกใบที่ ขนานนะครับ เป็นเส้นตรงต่างจากตัวอื่นนะครับ ที่จะโค้งลง โค้งขึ้นโค้งลง ตัวนี้จะ ค่อนข้างขนานกันไปคล้ายๆกับพวกก้านส้ม หากใครชมคลิปนี้แล้วเกิดถูกใจมีแรงบันดาลใจทางศิลปะก็ฝากกดหัวใจกด Subscribe กด Follow สวัสดีครับ